ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้มาคุยกันเรื่องนางวิสาขาอีกสักครั้ง เบื่อแล้วหรือยัง เรื่องนางวิสาขา ในหนึ่งที่เราคุยกันเรื่องที่เรียกว่าพุทธบูชามหาเตชวันโต ตอนนี้มาคุยถึงว่าการที่นางวิสาขาบูชาพระพุทธเจ้า ทำลายอารมณ์มิจฉาทิฏฐิของพ่อผัวเสียได้ ด้วยเป็นที่น่าแปลกใจบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่นางวิสาขาเป็นพระโสดาบัน แต่ว่าได้ผัว ที่มีศาสนาต่างกันคือเป็นผัวตระกูลของผัวนี่เขานับถือศาสนาเชน คำว่าเชนในที่นี้ก็ได้กับพระแก้ผ้า เวลานี้ยังมีอยู่ในประเทศอินเดีย ความจริงในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลก มีคณาจารย์อยู่มาก เขาก็ประกาศตนว่าเขาเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าว่าศาสนาเชนนี้มีความต่างจากศาสนาอื่นทั้งหมด เมื่อศาสนาอื่นๆคณาจารย์อื่นๆที่ประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าว่ายังมีผ้านุ่งผ้าห่ม ศาสนาเชนนี่เขาประกาศว่าดีกว่าศาสนาทุกศาสนา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า เขาไม่มีผ้านุ่งผ้าห่มเขาเลิกกัน เขาถือว่าเขาไม่มีทรัพย์สินศาสนาอื่นที่ถือว่าเป็นอรหัตผลยังมีความโลภยังมีผ้านุ่งผ้าห่ม นี่เขาเอาดีกันแต่แค่ข้างนอกแต่บรรดาท่านพุทธบริษัท สำหรับศาสนาเชนและเจลก ในสมัยนี้ยังมีในประเทศอินเดีย ความจริงคนในประเทศอินเดียนับถือศาสนาเชนมาก เพราะนิยมการแก้ผ้า แล้วก็น่าเลื่อมใสเขาอยู่อย่างหนึ่งศาสนานี้ จะเป็นฤดูร้อนร้อนก็ตามจะหนาวก็ตามหนาวแสนหนาวยังไงก็ตามเขาจะไม่ยอมนุ่งห่มผ้าเป็นอันขาด มีความอดทนเป็นกรณีพิเศษ และว่าการกระทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์กล่าวบอกว่าไม่ใช่เป็นความดีนัก ถือว่าเป็นการทรมานกายเกินไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาถือเอาดีทางกายกัน แม้ความจริงก็น่าคิด ถ้าเราจะเอานักบวชที่ไม่นุ่งผ้ามากๆราย สัก100-200 รายนี่น่ากลัวจะดูพิลึกชอบกล อาตมาเคยไปเห็นเขาเหมือนกันเมื่อปีพ.ศ. 2492 มีโอกาสไปประเทศพม่า เมื่อทำกิจในประเทศพม่าเสร็จก็ไปอินเดีย ในขณะนั้นที่ไปก็ปรากฏว่าเป็นเวลาฤดูกาลที่เขาลอยบาปกันที่แม่น้ำคงคา เจ้าหน้าที่ฝ่ายมัคคุเทศก์พาไปที่แม่น้ำคงคาคือเป็นต้นกระแสน้ำ น้ำไหลแรงมาก เขาถือกันว่าคนได้อาบน้ำในแม่น้ำคงคาและเป็นการลอยบาป ความจริงคำว่าบาปนี่แปลว่าความชั่ว แต่ของเขาลอยกันได้ใครอาบน้ำในแม่น้ำคงคาแล้วบาปคือความชั่วมันก็หมดไป เวลาคนที่ตายแล้วเขาก็ต้องเผาใกล้ๆแม่น้ำคงคา เมื่อเผาแล้วก็เอาศพและถ่านเพลิงทั้งหมดกระดูกกระเดิกทั้งหมดโยนลงไปในแม่น้ำคงคา ให้ไหลไปตามกระแสน้ำ คนตายจะได้หมดบาปจะได้ไปสวรรค์ ความจริงถ้าเป็นเช่นนั้นได้มันก็น่าดูเหมือนกัน ก็น่าจะทำบาปกันมากๆเพราะว่าเราลอยบาปทิ้งไปซะได้แล้วบาปมันไม่มี แต่พระองค์สมเด็จพระชินสีห์ไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ท่านบอกว่าความดีหรือความชั่วมันจะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยการกระทำของเราเป็นปัจจัย เราทำความชั่วจะลอยเท่าไหร่น้ำมันก็ไม่สามารถจะไหลกระทุ้งความชั่วออกจากใจของเราได้เพราะความชั่วมันอยู่ที่ใจ ถ้าว่าเราทำความดีเข้าไว้ก็ไม่มีกระแสน้ำที่ไหนที่จะกระทุ้งความดีจากใจของเราออกไปได้ ในองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเทศมีเหตุมีผล ถ้าจะกล่าวกันไปอีกทีพิจารณาเรื่องของศาสนานี้ ถ้าสมมติว่าคนที่เขาปฏิบัติตนไม่เคารพอยู่ในศีลห้าประการ ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำลายชีวิตชาวบ้านทำชาวบ้านให้เดือดร้อน ชอบลักชอบขโมย ชอบยื้อแย่งความรักชอบโกหกมดเท็จชอบดื่มสุราเมรัย ทำจิตใจไม่ให้ตั้งอยู่ในฐานะที่ดี และไปลอยบาปในแม่น้ำคงคานี้อันนี้สายเดิมมันจะเปลี่ยนไปไหม ความจริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปไปเห็นแขกประเภทใดที่มีความชั่ว ไปลอยบาปในแม่น้ำคงคากลับมาแล้วแกก็ทำความชั่วตามเดิม และดีไม่ดีก็จะทำมากกว่าเดิมไปซะอีกเพราะถือว่าลอยบาปได้แล้วเพราะบาปเก่ามันไม่มี ทำใหม่ต่อไปก็ไปลอยเสียใหม่บาปมันก็หมดไป แล้วยิ่งไปนั้นไปเวลาจะตายเวลาเขาเผาก็เอาศพโยนลงไปในแม่น้ำคงคาก็กลายเป็นผู้หมดบาป ก็ความคิดเห็นแบบนี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ในนรกจึงมีคนมาก มากกว่าสวรรค์เพราะความเข้าใจผิด นี่ตอนนั้นที่ไปเที่ยวที่แม่น้ำคงคา ก็ไปเจอนักบวชในศาสนาเชน ตัวก็ใหญ่โตน่าดูแก้ผ้า ถือสำงาม เอาขี้วัวทาตัวทั้งหมดนั่งอยู่ที่ต่อไม้นั่งเฉยๆคนที่เขาไปลอยบาปกันมีจำนวนพันจำนวนหมื่นมากมายเหลือเกินนับไม่ไหวไม่มีโอกาสนับ เวลาเขาขึ้นมาจากลอยบาปแล้วเขาก็คลานเข้าไป หาพระเชนพระแก้ผ้า เอามือแตะขี้วัวที่ตัวนิดหนึ่งแล้วก็มาแตะที่หน้าของตน อย่างนี้ชื่อว่าลอยบาปแล้วบำเพ็ญกุศลเป็นกรณีพิเศษ นี่พระประเภทนี้มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า เขานับถือกัน นี่ พ่อผัวหรือผัวของนางวิสาขาก็นับถือศาสนานี้เขาไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาที่นางวิสาขาไปอยู่กับพ่อผัวแม่ผัวก็แสดงจิตเมตตาปราณี เช่นลูกแพะมันจะออกลูกแกก็พาคนใช้ไปช่วยปฐมพยาบาลเป็นต้น ในวันหนึ่งและทุกๆวันมีพระในศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพลไปบิณฑบาต แวะเข้าไปที่บ้านนั้นไม่มีใครเขาใส่บาตรเพราะเขาไม่นับถือพระพุทธศาสนา เขานับถือแต่ศาสนาเชนพระแก่ผ้า วันหนึ่งปรากฏว่านางวิสาขากำลังเลี้ยงพ่อผัวอยู่ เพราะว่าบิดาของท่านสั่งไป ว่าให้กินให้เป็นสุขนอนให้เป็นสุขนั่งให้เป็นสุขยืนให้เป็นสุข อย่างนี้เป็นต้นหลับให้เป็นสุข ก็หมายความว่าถ้าอยากกินแล้วก็ให้ผัวแล้วพ่อผัวกินก่อนตัวกินที่หลังมันก็เป็นสุข การนั่งให้เป็นสุขก็จะอย่านั่งดังข้างหน้าผัวหรือพ่อผัวอย่านั่งหลังผัวหรือพ่อผัวจนนั่งข้างๆยังไม่ได้ไม่บังหน้าของท่าน นอนให้เป็นสุขก็หมายความว่าก่อนจะนอนสิ่งใดที่จะต้องปฏิบัติน้ำใช้น้ำบริโภคหรือสิ่งที่สามีจะใช้จัดให้เสร็จ อย่างนี้เวลานอนลงไปมันก็สบาย อย่างนี้เป็นต้นไอ้การตื่นให้เป็นสุขก็หมายความว่าต้องตื่นก่อนสามีเสมอ ทำกิจที่จะต้องทำเพื่อสามีให้ครบถ้วนหุงข้าวหุงปลาให้ครบถ้วนอย่างนี้ก็เรียกว่าตื่นเป็นสุข อย่างนี้เป็นตัวอย่างท่านสอนไว้10 อย่างด้วยกันแต่ไม่ขอนำมาอธิบายในที่นี้ นางวิสาขาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของบิดาเป็นอย่างดีวันหนึ่งปรากฏว่า พ่อผัวกำลังบริโภคอาหาร นางวิสาขากำลังเลี้ยงอาหารพ่อผัว ปรากฏว่ามีพระท่านมายืนบิณฑบาตรอรับบาตรที่หน้าบ้าน ปกติบ้านนี้ก็ไม่มีใครเขาใส่บาตรกัน แต่ว่านางวิสาขาเห็นพระเข้า วันอื่นไม่เห็นเห็นเหมือนกันแต่ว่าไม่มีจังหวะจะพูด เมื่อเห็นเวลาที่ท่านเดินผ่านไปเสียแล้ว วันนี้ปรากฏว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบาทีปแก้วมายืนรอรับบาตรเวลาที่นางวิสาขาอยู่ก็และกำลังเลี้ยงพ่อผัวพอดี นางวิสาขาจึงหันมือหน้าไปยกมือขึ้นนมัสการยกมือไหว้พระ บอกว่าพระคุณเจ้าข้านิมนต์โปรดบ้านอื่นเถอะเจ้าค่ะ บ้านนี้ไม่มีใครเขาใส่บาตรเพราะเขากินของเก่ากัน คำว่ากินของเก่าก็หมายความว่าท่านบ้านนี้ที่จะเป็นเศรษฐีขึ้นมาได้มีเงินมีทองมาก ก็เพราะอาศัยการบำเพ็ญทานการกุศลไว้ในชาติก่อน แต่ว่ามาชาตินี้ไม่ทำทานการกุศลต่อ ไอ้ที่รวยขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยผลของทานในกาลก่อนให้ไว้ ในชาตินี้ไม่ทำต่อไปชาติหน้ามันก็จน นางวิสาขายังบอกว่าเขากินของเก่ากันขอพระคุณเจ้าได้โปรดไปที่อื่นเถิดพระเจ้าค่ะ การกล่าววาจาเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านพ่อผัวโกรธขึ้นมาแต่ทันที หาว่านางวิสาขาแกล้งกล่าวว่าแกกินของเก่าคือกินอุจจาระ นี่เป็นสันดานของคนอันธพาล แกก็ประณามขับไล่นางวิสาขาให้ออกจากบ้าน ให้กลับไปสู่บ้านของตน นางวิสาขาจึงกราบเรียนว่าเวลามานี่ไม่ได้มาเอง ไปขอมา และเวลาที่จะมาพ่อก็ตั้งพราหมณ์8ท่านเขาไว้เพื่อเป็นตุลาการชำระความ ก่อนที่จะไปก็ต้องเป็นความกันก่อน เมื่อนางชนะคดีเมื่อนางแพ้คดีนางจะไป หรือว่านางชนะคดีแล้วนางอาจจะไปก็ได้ ก่อนจะไปก็ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนอยู่ๆจะมาไล่กันอย่างชนิดไม่มีเหตุไม่มีผลอย่างนี้ไม่ได้ นี่นางวิสาขามีปัญญามากอย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นผู้บูชาพระพุทธเจ้า เป็นพระโสดาบัน บูชาองค์สมเด็จพระพิชิตมารทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ธรรมบูชามหาปัญโยท่านว่าอย่างนั้น บูชาพระพุทธเจ้ามีเดชอำนาจมากแล้วก็บูชาพระธรรมมีปัญญามาก ตอนนี้เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วทำยังไง ตาพ่อผัวแกเป็นคนดื้อ แกก็เลยบอกว่า ไม่เอาละ อยู่ไม่ได้ต้องไป นางวิสาขาก็บอกว่าฉันยังไม่ไป ถ้าจะไปต้องชำระคดีกันเสียก่อน ถ้ามีความผิดจริงก็จะไปตามคำไล่ หรือเมื่อบริสุทธิ์แล้วก็อาจจะไปก็ยังได้ แต่ก่อนจะไปก็ต้องให้ชำระความให้รู้ว่าใครมันถูกมันผิดเสียก่อน ฉะนั้นนางจึงได้เชิญพราหมณ์8 คนมาเป็นตุลาการ พ่อผัวก็กล่าวขโจทย์เป็นโจทย์ที่กล่าวโทษนางวิสาขา ว่านางวิสาขาประนามว่าตัวกินของเก่าคือกินอุจจาระ ท่านพราหมณ์ทั้ง8ก็ถามนางวิสาขาว่านางกล่าวอย่างนั้นจริงหรือ นางบอกว่าคำกล่าวว่ากินของเก่านี่กล่าวจริง แต่ไม่ได้หมายความว่ากินอุจจาระ คำว่าของเก่าในที่นี้ก็หมายถึงว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ที่ท่านมหาเศรษฐีมีคือพ่อผัวมี ก็อาศัยบุญบารมีก็เคยการให้ทานการกุศลในการก่อนเขาไว้ แต่ในชาตินี้กลับมาเป็นคนใจแคบไม่บริจาคทาน ฉะนั้นการบริโภคอาหารและทรัพย์สินที่มีอยู่ก็เป็นทรัพย์สินที่เกิดจากบุญบารมีเก่า เมื่อบุญบารมีเก่าให้ผลมาแล้วถ้าไม่สร้างใหม่ก็ชื่อว่ากินของเก่าให้หมดไปชาติใหม่ก็จะกลายเป็นคนจน ในข้อนี้นางวิสาขาแก้แล้วพ่อผัวก็จำนนด้วยเหตุผล ต่อมาแกก็หาเรื่องต่างๆนานาจะไม่ขอนำมากล่าวเพราะเวลามันจำกัด เป็นอันว่าพ่อผัวแพ้นางวิสาขา ตอนนี้เองแพ้คดีเขาเสียแล้ว เมื่อแพ้คดีแล้วนางวิสาขาก็สั่งบริวารทั้งหมดให้เตรียมข้าวของที่นำมาจากบ้าน กลับบ้าน ไม่ยอมอยู่ในสถานที่นี้ ว่าคนในที่นี้เป็นคนมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดไม่นิยมในการบำเพ็ญทานกองการกุศลเราอยู่ด้วยไม่ได้ เราจะไม่อยู่เราจะไปและมีนิสัยเป็นอันธพาลไม่มีเหตุไม่มีผล คราวนี้ชักยุ่ง พ่อผัวเป็นคนไม่ดีนี่ตัวมีความผิด ถ้าลูกสะใภ้ไปคราวนี้นั่นเสียใหญ่ ก็เสียใหญ่ไม่ใช่เสียเล็ก เสียความเป็นผู้ใหญ่เสียลูกสะใภ้ที่มีความงาม แล้วลูกชายก็จะมีความรู้สึกเป็นยังไง ความจริงเรื่องนี้แปลก เรื่องนางวิสาขานี่ไม่เคยกล่าวถึงสามีเลยกล่าวเรื่องพ่อผัวกับตัวนางวิสาขาเท่านั้นเป็นเรื่องน่าแปลก เข้าใจว่าสามีคงจะเป็นคนดีไม่ขัดใจภรรยา เมื่อภรรยาจะทำอะไรเรื่องเป็นความดีแล้วก็ไม่เคยขัดใจจึงไม่มีเรื่องกัน เมื่อนางวิสาขาเห็นท่านพ่อผัวคัดค้านก็ไม่ยอมบอกว่าจะไปอยู่ไม่ได้บ้านจังไรนี่อยู่ไม่ได้ ท่านพ่อผัวก็อ่อนวอนนางวิสาขาจึงได้วางเงื่อนไข บอกว่าถ้าจะให้อยู่ก็อยู่ได้แต่ต้องอนุญาตให้บำเพ็ญกุศลในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร แล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่บ้านนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้านนี้ได้จึงจะยอมอยู่ไม่เช่นนั้นอยู่ด้วยไม่ได้ ที่ตาพ่อผัวแกแพ้คดีเขา แกก็ต้องยอมทุกอย่าง ฉะนั้นนางวิสาขาบอกว่าวันพรุ่งนี้ ฉันจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาถวายทานพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์500พ่อผัวก็ถามว่าจะปฏิมนต์ที่ไหนล่ะระยะมันไกลมันทางกันตั้ง500 โยชน์ ไปไหวหรือ นางวิสาขาบอกไม่เป็นไรไปได้ไม่ต้องไป องค์สมเด็จพระจอมไตรพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ไม่ต้องไปนิมนต์ที่วัดนิมนต์ที่นี่ก็มาได้ ฉะนั้นนางวิสาขาจึงนำดอกไม้ธูปเทียนมาตั้งไว้ที่กลางแจ้งในที่สูง อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยพระอริยสงฆ์500 รูป ให้มาฉันภัตตาหารและแสดงว่าธรรมเทศนาโปรดที่บ้านในวันพรุ่งนี้ พ่อผัวนั่งมองดูก็นึกว่านางวิสาขานี่น่ากลัวจะสติไม่ค่อยดี อะไรแกอยู่ที่นี่พระอยู่ไกลตั้ง 400-500 โยชน์ นั่งนิมนต์อยู่ตรงนี้พระจะรู้ได้ยังไง แต่ก็นิ่งเขาไว้ในใจไม่กล้าพูดเพราะแพ้เขาดีเขาแล้ว ขืนพูดไปประเดี๋ยวเขาจะปรับเขาอีกมันจะลำบาก เมื่อนางวิสาขาตั้งใจจะนิมนต์พระ คือพระพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านบรรดาพระอาเจลกทั้งหลายคือพระเชนแก้ผ้า ซึ่งเป็นเจ้าหัวใจของท่านเศรษฐี จึงได้พากันมาในวันนั้นถึง500 รูปด้วยกันเหมือนกัน มาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งแล้วเรียกท่านมหาเศรษฐีมาบอกว่าจงอยู่ที่นี่จงอย่าเข้าไปหาพระพุทธเจ้าคือพระสมณะโคดม เป็นอันว่านั่งล้อมไว้ บังคับใจนี่เขามีอำนาจเหนือหัวใจกัน แต่นางวิสาขาก็ไม่ว่าอะไร เพราะสัญญามีกันไว้แล้วว่าจะทำบุญกับพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาเวลาที่นางวิสาขาจะถวายทาน ก็ให้ไปเชิญพ่อผัวมา พวกเดรัจฉีไม่ยอมอาเจลกไม่ยอมบอกอย่าไป ท่านพ่อผัวก็บอกว่าสั่งคนใช้มาบอกให้นางวิสาขาถวายทานเองก็แล้วกัน พ่อไม่ว่าอะไรพ่อไม่มีกิจที่จะต้องปฏิบัติพระ500 รูปเหมือนกัน นางวิสาขาก็ไม่ว่าอะไรถวายทานกับพระพุทธเจ้าเสร็จ เมื่อพระกับพระพุทธเจ้าฉันเสร็จ ต่างก็พากันจะโมทนา ในตอนนี้พระพุทธเจ้าจะเทศน์นางวิสาขาบอกว่า ขอให้พ่อผัวมาฟังเทศน์ บรรดาพระอเจลกทั้งหลายแบบนั้นบอกเราเหล่านั้นบอกว่าห้ามไป แต่ว่าตอนนี้นางวิสาขาไม่ยอม บอกว่าไม่ได้ ขอให้บิดามาฟังเทศให้ได้ถ้าบิดาไม่มาฟังเทศก็จะไม่อยู่บ้านนี้ เพราะว่าความดีไม่ปฏิบัติจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ คราวนี้ทำยังไงล่ะแพ้ก็ดีถ้าไม่มาฟังเทศเขาจะไปนี่มันก็ต้องมาฟัง แต่ก่อนที่จะมาฟังเมื่อถูกวางเงื่อนไขแบบนั้นพระเจลกทั้งหลายก็บอกว่า จะฟังก็ได้ต้องกั้นม่าน7 ชั้น และชั้นท่านอยู่นั่งหลังม่านชั้นที่7จะได้ไม่ได้ยินเสียงพระสมณะโคดม เวลาเทศ พ่อผัวยังสั่งมาบอกว่าไม่เป็นไรฟังก็ได้ให้นางวิสาขากั้นม่านให้7 ชั้น นางวิสาขาก็ทำ เห็นไม่เป็นของแปลกอำนาจพุทธบารมีของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจะต้องเอาชนะท่านมิคารเศรษฐีได้ นี่พ่อผัวชื่อว่ามิคารเศรษฐีตอนต้นลืมบอกไป เมื่อนางวิสาขากั้นม่าน7 ชั้นแล้วให้พ่อผัวมานั่งหลังม่านชั้นที่7ตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นอุปนิสัยเขามิคารเศรษฐีจะได้พระโสดาปัตติผล องค์สมเด็จพระทศพลก็แสดงลีลาพระธรรมเทศนาจับใจเป็นกรณีพิเศษ ถึงแม้ว่ามิคารเศรษฐีจะนั่งอยู่หลังม่านชั้นที่7แต่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็เทศให้ฟังชัดมีสำเนียงอันไพเราะเป็นกรณีพิเศษจับใจมิคารเศรษฐีมาก เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเทศไปแกก็ขยับเลื่อนเข้ามาเข้าม่านมาทีละชั้น จากชั้นที่7เป็นชั้นที่6จากชั้นที่6เป็นชั้นที่5จากชั้นที่5เป็นชั้นที่4หนักหนักเข้าทนไม่ไหวอยากจะเห็นหน้าองค์สมเด็จพระมหามุนีมากเพราะเสียงเพราะเทศก็เพราะพูดก็เพราะ เข้าใจง่ายจับใจเหลือเกินอยากจะเห็นพระพักตร์พระพุทธเจ้า จึงได้เปิดม่านทะลุม่านชั้นที่1ออกมา เห็นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพร้อมไปด้วยฉัพพรรณรังสีรัศมี6ประการ รูปร่างไม่เกะกะรุ่มร่ามยุ่มย่ำเหมือนกับพระอเจรก ปรากฏว่ามีความเลื่อมใสเป็นพิเศษเข้าไปหมอบกราบไหว้องค์สมเด็จพระบรมเชษฐ์อยู่ที่หน้าพระตัก ที่หน้าตักนะล่อพระตักก็ให้แล้วดีไม่ดีจะไปล่อประตักเข้าจะยุ่ง แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้เทศให้ตรงกับอุปนิสัย เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรพอเทศจบก็ปรากฏว่าท่านมิคารเศรษฐีได้บรรลุพระโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนามีความมั่นใจในคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์มีศีลห้าเป็นสมุจเฉท คือทรงศีลห้าเป็นปกตินี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท การเป็นพระโสดาบันนะครับเป็นเพียงเท่านี้เป็นของไม่ยาก คือมีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คำว่าเคารพนี่หมายความมาปฏิบัติตามคำสอนด้วย ตอนที่ปฏิบัติตามคำสอนก็คือทรงศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาส สำหรับพระเณรก็ทรงศีลของตนให้บริสุทธิ์ และมีจิตประกอบไปด้วยเมตตา มีพระนิพพานเป็นเบื้องหน้าคือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อท่านมีคาและเศรษฐีฟังเทศจบได้บรรลุพระโสดาปัตติผล ก็รู้สึกตนว่าตนเองนี่โง่ไปเสียมาก ไม่รู้จักของดีมาพบของดีไม่งามเมื่อขวานบิน ว่าอย่างนั้น โบราณท่านว่าพบไม้งามเมื่อขวานบินแต่ความจริงแค่บินไม่ถึงกับขวานพังยังใช้ได้ นึกขอบใจในบุญคุณของนางวิสาขามหาอุบาสิกา จึงโดดเข้าไปกอดนางวิสาขาความจริงลูกสะใภ้นะ นี่ถ้าผัวถ้าลูกชายเข้าใจไม่ดีแล้วก็ประตุบตับเอาแย่ เมื่อเข้าไปกอดนอนหัวผ้าตักนางวิสาขาเปิดผ้าขอดื่มนม กินนมลูกสะใภ้ ไอ้การกินนมลูกสะใภ้ไม่ใช่แสดงความเจ้าชู้แสดงตัวว่าตัวเป็นลูกของนางวิสาขา เรียกนางวิสาขาว่าแม่ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่เคยเรียกนางวิสาขาว่าลูกหรือนางวิสาขาลูกวิสาขาไม่เคยเรียกเรียกนางวิสาขาว่าแม่ ที่แกเรียกแบบนี้ก็เพราะว่าอาศัยความดีที่นางวิสาขาให้แกเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นพระโสดาบัน ฉะนั้นนางวิสาขาจึงได้นามว่าวิสาขามิคารมาตา มีศัพท์ต่อท้าย ชื่อเดิมว่านางวิสาขา และต่อท้ายว่ามิคารมาตา จึงแปลเป็นใจความว่านางวิสาขาผู้เป็นมิมารดาของมิคารเศรษฐีซึ่งเป็นพ่อผัว นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาท่านมิคารเศรษฐีก็เลยเลิกคบกับอาเจลก พระแก้ผ้าที่ไม่มีความดี มานับถือองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บำเพ็ญบารมีร่วมกับนางวิสาขาตลอดมา นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าการที่นางวิสาขาเอาชนะจิตใจพ่อผัวซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ ก็เพราะอาศัยนางวิสาขาเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรที่เรียกกันว่าพุทธบูชามหาเตชวันโต การที่นางวิสาขามีเดชมีอำนาจมีคารเศรษฐีซึ่งเป็นพ่อผัวยอมกลัวนางวิสาขา ยกย่องนางวิสาขาให้เป็นแม่ก็เพราะว่านางวิสาขาบูชาพระพุทธเจ้ามีอำนาจด้วยอำนาจของความดี ไม่ใช่อำนาจความกดขี่ข่มเหง พ่อผัวไม่ใช่อย่างนั้น แต่นางวิสาขาที่จะมีปัญญาเช่นนี้ได้ก็เพราะอาศัยธรรมะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศโปรด รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ปัญญามันยังได้เกิด ในความดีมีความสุขที่เกิดขึ้นในบ้านได้ทำคนที่มีจิตใจต่างกันให้มีใจเสมอกันได้ ก็เพราะอาศัยการบูชาคุณพระรัตนตรัยเป็นสำคัญ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการบูชาพระพุทธเจ้าจึงชื่อว่ามีเดชอำนาจมาก อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องพุทธบูชามหาเตชวันโตของนางวิสาขามหาอุบาสิกามีมากมายไปยิ่งกว่านี้ ถ้าจะกล่าวกันไปทั้งปีก็ไม่จบก็จะของดไว้แต่เพียงเท่านี้ ในวันต่อไปก็จะขอนำเรื่องราวของนางสามาวดี ทั้งจากเขาอยู่ในประเภทพุทธบูชามหาเตชวันโตเหมือนกัน มากล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเพื่อจะได้สดับสติปัญญา สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็ปรากฏว่าหมดแล้วจึงขออำลาก่อนขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี